เกิดอะไรขึ้นนี้
โอเคแล้วกูเรียกกลับ ถ้ามึงอยากกลับ ก็ตามมา แล้วถ้าตามมาครั้งนี้ แล้วพวกมึงยังทำนิสัยแบบว่าไม่อยู่กัน ไม่รับผิดชอบหรือว่าไม่เอาเหี้ยอะไรเลย กูจะจบโลแบบไม่คุยกับพวกมึงด้วย
เชี่ย
ถือว่ามึงตกลงกับกูแล้วอ่ะ ส่วนลูกแก๊งของมึงอ่ะ ถ้ามือดีจริงๆแล้วคุยได้ เดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนั้น
เคลียร์ปัญหาคนในแก๊งว่ะ แก๊งกูจะมีอย่างงี้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย สี่สิบออนไม่ตลอดอ่ะ
โอเคนะ
ครับ
ส่วนเจเค
ครับผม
อ่ะ พวกกูจะดูกันต่อเอง รอจนกว่าพวกมึงจะพร้อมอ่ะ
หืม
ส่วนใครที่เหลือ จับคู่กันเอง ใครที่มายืนคนเดียวก็สร้างคนเดียวได้ ไม่จำเป็นต้องตีเก่งเสมอไป ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แค่พวกมึงมีจุดเด่นของแต่ละคนในแก๊งของมึงอ่ะ ว่าพวกมึงทำอะไรบ้างในประเทศเนี้ย หนึ่งอย่างที่พวกมึงทำที่กูคิดว่าดีตอนที่มึงไปเป็นขึ้นอะไรนะไอ้สม ที่มันไปทำกันอ่ะโกนหัวโล้นๆอ่ะ
อ๋อ
เหี้ยแล้ววะ
ทำบุญเลเบล
นั่นแหละ อันนั้นอ่ะ กูมองว่าถือว่าดี
ทำบุญเลเบลคืออะไรวะ
ก็แล้วแต่พวกมึงจะเดินเส้นทางไหน
เกิดอะไรขึ้นวะงง
แค่นั้นแหละ ให้พวกมึงออกไปสร้างแก๊ง
โห
หัวแก๊งรองแก๊งก็พวกมึงอ่ะสองคนอ่ะที่กูให้มึงจับเป็นคู่อ่ะ แต่คุยได้อะไรเหมือนเดิมทุกอย่าง เนี่ยมีใครสงสัยไหม
ไม่มีครับ
ก็ตามนั้น ใครไม่มีรถเมารถที่สม
บางขอปล่อยหน่อย
รถของตัวเองนะ
อ๋อ
ตัวเองนะที่กูให้ไปนะ ใครก็ไม่มีโชคร้ายไป เท่ากับมึงไม่ได้ส่งเงินแก๊งตอนสองล้านนั้น แค่นั้น
มาดี
แล้วก็ต่อไปนี้ระบบแก๊ง
เราไปเป็นตัวละครตัวละครลับ
ทุกอย่าง
แอล เค
ใครจะเติมกาชามา
ลุงบอกให้เราไปอยู่แก๊งอ่ะเราไปเป็นตัวละครลับ แอลเค
หรือว่าเฮียอะไรกูไม่
ใช่เหรอเราเป็นตัวละครลับ
เออ
สน
โอเค
เดี๋ยวเรากูคุยกับไอ้บ๊อบบี้ละ
ของทุกอย่างที่มึงมีจะไปรวมกับไอ้สมคนเดียว
แล้วเราผ่านปะ
บอกว่าไปไกลๆส้นตีนนะ
ทุกคนด้วย
ตัวครับ
คุณสมบัติเราไม่ได้เหรอ
เออมันบอกเราไม่ผ่านนี่อ่ะ
กูจะทำเป็นระบบเดิมเดิมแล้ว ของอยู่ที่ไอ้สม จะไม่มีแบบมึงส่งเงินสองล้านแล้วมึงเก็บไว้อีกส่วนหนึ่ง
เกิดอะไรขึ้นปะงงว่ะ
กาชาเดือนสุดท้ายคือเดือนหน้า
ฮะ ใช่เหรอ เดือนหน้าจริงเหรอ
ใครคิดว่าทำได้ค่อยว่ากัน แต่ดีเพิ่งออกไปอ่ะไปโชว์ให้กูเห็นก่อนว่าพวกมึงกับมีของดีแค่นั้นเอง ว่ากูเลือกมาไม่ผิดว่าพวกมึงคือเพชรอ่ะ
ฮะ
สร้างแก๊งเสร็จไม่ใช่หายกันนะ หายคือรู้ๆนะกูมองเห็นนะถ้ามึงขึ้นในนามแก๊งอ่ะ ให้เวลาหนึ่งอาทิตย์ พวกมึงต้องขึ้นขึ้นแก๊งกันทุกคน ใครไม่ขึ้น หมดสิทธิ์ หนึ่งอาทิตย์เท่านั้นต้องขึ้นแก๊ง
คือคืออะไรวะจุกเขาใครแยกย้ายไปทำแก๊งกันเองเหรอ
ใช่ใช่ครับแยกย้ายไปทำแก๊ง
แบ่งไปอย่างละสองคนนะ
มึงอยากเอาเข้าแก๊งอ่ะ
ใช่หัวหัวแก๊งอย่างละสองคนอ่ะดูดิสิบแก๊งอ่ะที่จะโผล่ขึ้นมาใหม่อ่ะ
ยากแน่
กูมามึงก็น่าจะรู้
กูผ่านมาแล้ว
แต่เป้าหมายมันมีหลายอย่างมันไม่ใช่เป้าหมายแบบว่าเป็นใหญ่เลยอะที่ลุงบอก
คนนะบอก
มันมีหลายอย่าง
อ๋อแล้วอย่างนี้ถ้าถ้าสองคนนั้นแบบทำแบบทำเป็นแก๊งสำเร็จแล้วใช่ปะ
บ้านไม่มีอ่ะเก็บตังค์
เราจะกลับเข้า เจ เค ก็ต้องทิ้งคนในแก๊งอีกทีหนึ่งอะนะ
แถวที่กูอยู่อ่ะ
มันใช่ครับแต่บางคนถ้ามันได้ที่ลุงบอกอะถ้า ถ้าได้ดีอะแล้วอยากจะทำแก๊งต่อก็ลุงก็ไม่เอากลับก็ทำต่อไปเลยแต่ถ้าลุงเรียกกลับถ้าใครอยากกลับก็กลับได้
โอเคนะ
มึงจะตะโกนทำเหี้ยอะไรลั่นเลยสัตว์
ปกติอันเนี้ย
ปกติ
มีเปล่า
ไม่น่ามีนะครับมีใครถามเปล่า
ไปมึงก็มีคำถามเยอะแยะมึงก็ถามซะตอนนี้
เออลุงครับแล้วผมจะหาคนจากไหน
ไอ้สมมีอะไรพูดไหมไอ้แจ็คไอ้จุก ไอ้เบิร์ด มีอะไรพูดปะ
พี่หมิงโก้จะถามเลยนะเมื่อกี้
เยอะเหรอ
ไอ้บาดี
แม่พูดดิ
ไอ้บาดีเดี๋ยวกูบอกว่ามึงมีมึงมี
คิดว่าควรจะแก๊งละสามคน
บอกเฮียอะไรสับ
เอาให้สามคนจับคู่ใหม่
โอ้ยเฮียสามคนแล้วจบ
ได้เยอะไป
ว่าเป็นคนสี่จริงนะเว้ยกูว่าเป็นคนเป็นสี่นะเว้ย
แก๊งมันเยอะเกิน
เออมันเยอะเกินไปอ่ะ
มาต่อแถวมาต่อหลังเขาอ่ะขอเขายัง
กูมองว่าในเมืองน่าน่าจะมีประชาชนเยอะแหละ
อะไรนะ
แก๊งวันหนึ่ง
อาจจะแยกมานี่ไหม
อะไร
แยกหรือเปล่า
แหละเข้ามาข้างหลัง
อะไรใช่โนพูดอะไรนะไม่ได้ยินเหมือนกัน
กูว่าในเมืองน่าจะมีประชาชนเยอะ
ม่วงใหญ่เงียบกิ๊บเลย
ที่ไม่มีแก๊ง
โอ้โหพี่มินอะพี่มินว่ะ ยังไงดี
อยากอยู่อบต
ว่างหนึ่งครับว่างหนึ่งครับ
อบตจี
ไอ้โทไอ้โทมึงเงียบกิ๊บเลยแถวมึง
ถ้าในนี้โดนแก๊งไหนตีโดนกดห้ามช่วยทุกกรณี ห้ามช่วย
โอ้โห จะมีแก๊งเกิดใหม่ประมาณสิบแก๊งอ่ะไอ้เหี้ย
อันนี้มึงสามแล้วเหรอ
กูหมั่นไส้
นี่มันคือ
แยกกันไม่ได้นี่
กูหมั่นไส้บอยกูตีแก๊งไอ้บอยดีกว่ากดแก๊งไอ้บอยดีกว่าแกล้งมัน
สี่ได้ไหมครับสี่ได้ไหมสี่ได้ไหมครับ
สี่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 
สี่
ไอ้ไอ้สี่
แก๊งหนึ่งสองสามมาดิแก๊งหนึ่งสองสาม
ไอ้หยอยมึงจะทิ้งสแตมดาว
แก๊งหนึ่งสองสาม
มึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่
มึงอยากมาท้ามึงก็มานี่
ไปไปแก๊ง
มานี่ไอ้เหี้ย
เราไปเราไปแก๊งคนเงียบไปต่อไป
ว่าแม่งตีกันเองล้านเปอร์เซ็นต์
อย่าเกิด
ว่าแม่งตีกันเองล้านเปอร์เซ็นต์
ไม่มีเหี้ยยังเงียบทั้งวันอะยืนเหม่อทั้งวันอะแก๊งเนี้ย
ไอ้ก๊อตมึงมานี่มึงมึงอยาก
ไม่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 อุดมการณ์กูชัดเจน
อุดมการณ์กูก็ชัดเจน
มันจ้าซะละเกิน ตากับบอ
บ่อน้ำไม่เดินไปหาควาย
เอ็กเล่นให้เขาแล้ว
ไอ้มึงมึงมึงยืนข้างกันมึงก็ไม่รวมกัน
เปรียบเทียบแล้วกูไม่รู้ว่ากูอยากจะเป็นบ่อน้ำหรืออยากเป็นควาย
บางมาบางมา
นี่นี่คนนี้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 จับคนนี้ด้วยคนนี้ได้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 พี่พิงไง
อ่าไม่รู้ว่าพี่ผมว่ามีของดี
ไม่เป็นไรเราสามก็ได้เว้ยบอย
ถือว่ามึงเป็นขี้นะถ้างั้นอ่ะ
แล้วก็ในในในสี่คนเนี้ยมีใครไม่มีอาวุธไหม
นี่นี่นี่แป๊บนึงนะกูแนะนำให้นะเนี่ยเนี่ยมันครบเว้ยไอ้บอยไอ้บอยลุงทอมไอ้แวร์มาเนี่ยสามคนมาไอ้แวร์มายืนข้างหน้าแวร์
ไอ้แวร์ต้องแยกกับกูอะทั้งนั้นน่ะ
คือมึงต้องแยกกัน
ใช่
หรือว่าไอ้พวกนี้ต้องทำไงสักอย่างเนี่ยมันมันแมทพอดีเลยเนี่ยสองเหลือสองเนี่ยมึงจะทำให้ตัวเองเป็น
นี่ไง
ลำบากทำไมวะ
ก็เนี่ยพี่
เอออ่ะอันนั้นครบอ่ะไอ้แวร์
อยู่นี่ไงลุงมันส่งอยู่นี่
มึงอย่าลืม
ต่อแถวดิมึงต่อแถวดิ
พี่ไอ้จุกมองไม่เห็น
มึงมาต่อแถวกันให้สี่คน
ต่อแถวกันดิ
ไอ้เหี้ยทำให้มันเป็นระเบียบยังไม่เป็นเลย
ก็ได้
เออแค่นี้แหละจบหกแก๊งจบ
เจ็ดดอโคตรเฟี้ยว
แจ็คว่าไงมีอะไรพูดไหม
ใครไม่มีอาวุธป่ะครับ
ใครไม่มีอาวุธยกมือ
จะเอาอะไรครับ ตอนนี้ตีอะไรมาแล้วบ้าง
ตอนนี้มีไม้ภูบวกสี่ครับ
ก็เดี๋ยวขึ้นบวกห้าให้ พอไหมชิ้นเดียว
ใจ
มีใครไม่มีไหมครับ
ไอ้บอยโดนกูแน่บอยกูจะตีมึงไอ้เหี้ยกูจะส่งเด็กไปแกล้งมึง
หนึ่งอาทิตย์ต้องสร้างแก๊งได้จำนวนแก๊งต้องกี่คนวะถึงจะสร้างได้สิบปะ
สิบ
สิบครับสิบครับ
สิบคนขาดอีกหก
โอ้หกคนนี้ชิวๆไม่ยาก
เอา
ไม่ยากหรอก
ไม่ยาก
แล้วใครคัดคนเข้ามานะแล้วแบบไอ้นี่ไม่ดีนะเดี๋ยวเจอกัน
เชี่ย
เน้นแบบไอ้เหี้ยเน้นจำนวนน่ะ
ไอ้เอาแบบเน้นจำนวนนะไอ้ที่ไอ้พวกเน้นจำนวนชวนคนมั่ว
เหมือนแก๊งกูเลยเหี้ยใครมาก็ไม่รู้โวยหมด
แค่คนเดียวใช่ไหมครับ
ชวนชวนชวนกันมากูไม่รู้จักสักคนเลยเหี้ย
คนเดียว
ลุงทอมไม้บอกเท่าไหร่แล้ว
ระบบ
โทษนะครับ สนับมือนี่ถือว่าเป็นอาวุธไหมครับ
เป็น
อ้าวแล้วลุงอ้าวลุงไม่ขึ้นขึ้นบอกห้า
พี่เมลอนเนี่ยพี่โบสามเองอะพี่เมลอน
ไหลตกไหลตกกูไม่เกี่ยวได้เหี้ยมันชวน
เมลอนเป็นเหี้ยอะไรไปพูด
ตี ตีไม้บวกสามให้ตี
ปัญหากันไปเอง
วอให้มันหมดแล้ว
เหี้ย
นั่นคือสิ่งที่มึงได้แล้วรถประมูลกูให้มึงคนเดียวคนอื่นไม่มีใครได้
อ่าหาต่อเองครับ
อาวุธมึงคือรถไง
ครับ
เฉียบ
วันนี้ที่สิบสองใช่ไหม
ใช่สิบสอง
วันที่สิบเก้าเราจะมาเจอกันคือเสาร์หน้า
อืมเสาร์หน้า
เจอกันตรงนี้อ่ะ
ไม่แต่ลุงมุมมุมมองมุมมองผมอะลุงไม่เข้าใจหรอกเว้ย
มีชุด
คือลุงลุงมีทรัพยากรแบบเยอะไงซื้อบ้านได้ชิวๆ
แล้วต้องมีวีรกรรมที่อะไรมาเล่าให้กูฟังด้วย
ผมเลยไม่ได้มีเวลาเลือกคนมากขนาดนั้นอะ
ไม่เอาวีรกรรมแบบปล้นกระจอกกระจอกนะ
เออไอ้เหี้ยไปปล้นคอกหมูอย่างเงี้ยได้หมูสองตัวเงี้ยไม่เอานะ
ไอ้เด็ดด่ากูปะเนี่ยพี่สมไอ้สัตว์ด่ากูละ
คนหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสาม
หนึ่ง
สองสามครับผม
วันทูที่
หนึ่งวันสองใบอ่ะ
แต่พูดเด็ก
แป๊บหนึ่งนะ ก็ถ้าเดินออกจากตรงนี้ก็คือ เราจะไม่มีความเกรงใจต่อกันและกัน ต่อให้รู้จัก
เขาไว้แน่นๆน่ะ
หรือสนิท หลังจากออกจากตรงนี้ก็คือ ความสัมพันธ์ทั้งหมดตัดออกไปเลยครับ
ถ้ามึงอยากก้าวไปกับพวกกูต่ออ่ะมึงต้องตั้งใจเว้ยไม่ใช่เหมือนแต่ก่อนแล้วอ่ะ
ใช่พวกมึงก็เอาแต่สบายนั่งกินนอนกินพอมี story ก็หายหัวมีกูไอ้เซิร์กสองคนที่เข้าไปช่วยเพื่อนมีแค่กูกับไอ้เซิร์กพอมึงทำอะไรนอนตีพุง
มีใครคิดชื่อแก๊ง
รู้เลย
สักคน
ผมคิดแล้วผมคิดแล้ว
รู้เลย
ชื่อ
เฮ้ย
สแตมดาวครับ
โอ้โหเฮีย
แต่
สกุลพี่
เออกูสูตรเสร็จแล้วด้วย
สูตรสีอะไร
สีดำครับ
สีดำไม่ได้
ไม่แต่แต่คนในแก๊งผมมันมี story มันมากันนะเว้ยจริงๆ
มึงใส่ได้เว้ย
story มันมามันมาช่วยเพื่อนเนี่ย
มึงก็ต้องดูด้วยว่ามึงไปทับ
แต่ถ้าไม่มี story อะตีพุงยับยับ
ส่วนพวกไอ้โชคไอ้กั้วไอ้เจส
ไม่ค้างเอาไอ้ตายนะกี่ตีไหมนะ
ถ้ามึงทำตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวกูจะเอามึงส่งรายชื่อมึงไปออกจากวินเทอร์เฟลด้วย
โอ้โหเจ็ดเค
ได้ครับ
อย่าโชว์โง่นะไอ้โชคไอ้หนึ่งสองสามเหี้ย
ว่าไง
ทดสอบสังคม อี พี สองมาละ
น่าจะโอเคแล้วมั้ง
โคตรแรงอ่ะส่งรายชื่อออกจากวินเทอร์ด้วยไอ้เหี้ยจริงๆผมก็อยู่ในวินเทอร์นะผมแค่ไม่อยากเอาชื่อมาใช้
แนวทงแนวทางไปนั่ง
นะครับนะ
กลัวเสียหาย
มีอาหารไหมครับ
ไอ้จอนเรียกโอเคไหมกูดิ
ไอจุกขออาหารเหรอ
นะครับ
ไอ้ชัก
ได้ได้
เลขหนึ่งหกห้าครับ
ไอ้ชักเรียกโอเคไหม
มันรู้แล้ว
ไม่อิ่มครับไม่อิ่มครับ
หรอ
อ๋อครับบอส
มาหน้าบ้าน เจ เค หลังใหญ่นะ
ไปหน้าบ้าน เจ เค หลังสนามกอล์ฟเหรอ
ไม้หมดเลย
ครับได้ได้ได้ไปหมดเลยใช่ไหม
อืม
ก็มึงมีแท็กแล้วมึงจะเอาอีกเหรอ
คนอื่นไงเนี่ยดูคนอื่นดีอย่างไอ้โรบุนส่งมันมีอะไรบ้าง
สองร้อยห้าสิบโลคันเดียวครับ
ขับรถโง่ๆเนี่ย
เอ้ยเอาซีแปดดิชักชักเอาซีแปดให้จากัวดิไอ้ชัก
เฮ้ยแล้วก็
ก็เดี๋ยวขอ
เสียเบิกรถไม่ได้อีกคนไหนคนนี้ปะ
ครับห้าห้าครับ
อ๋อชื่อมันชื่ออะไรอ่ะ
ไม่เอาคืนหมดเลยตีเราเราต้องคืนให้มันติดตัวหมดทุกคนอ่ะ
ใช่ใช่นี่ปะ
ใช่ใช่
ขอบคุณครับใช่ครับใช่ใช่
แลมโบอยู่กับชักหรือเปล่าครับ
เรียกอะไรครับ
สามศูนย์สี่ครับขอบคุณครับ
ดีเนาะสู้ๆเว้ย
กะจะไปไม่ลากันเลยเหรอ บาย
สามเจ็ด
พวกมึงอ่ะไม่ได้เริ่มจากศูนย์นะมึงฟังกูนะมึงไม่ได้เริ่มจากศูนย์นะมึงมึงเริ่มจากเลขหนึ่งด้วยนะ
มึงเคยเป็นหัวหน้าคนแล้วมึงรู้ว่าควรทำอะไรดีไอ้กัว
มีอะไรในรถมีอะไรในรถไหมครับ
อ๋อ มีจำไม่ได้ครับ โอ้ shit
ดูให้มีกล่องซ่อมเอาเอากล่องซ่อมไหม
เอาแค่นี้ก็ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ไปไม่ลากันเลย ไม่จริงคือ จกเกลือ
เฮียจะไปคุมคนอ่ะคุมหมาในป้อมไม่ได้ก่อน อย่าให้ออกไปกัดใครแค่นั้นแหละ
ผมผูกคอไว้แล้วผมผูกคอ
วัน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 เดินหาหมูปิ้งไงเฮีย
ไปแล้วลูกพ่อบ๊ายบายเพลงนี้มาเลยเพลงนี้มาเลย เพลงนี้มาเลยเฮีย
เบอร์กูสามสี่ห้ามีอะไร ไม่ต้องโทรมาอย่าสะเอะไอ้เฮียนี่บอกเฉย
Babe, to my friend
ที่บ้านอ่ะเดี๋ยวคุณจัดการเองพวกมึงไปยังไม่ต้องห่วงเลย
อาติ ลำโบผมไปแล้วอ่ะ
ๆรถอะไรใช้อ่ะ
อ๋อผมมีอยู่แต่มันไปแล้วอ่ะไม่ได้ตั้งหลักเลยอ่ะ เศร้า ไม่จริง ไม่จริง
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงไปไกลตีนนี่อย่ามาสะเอะอยู่ใกล้กูดิไอ้เหี้ยไอ้เศษสวะไอ้เหี้ยขยะเปียก
เอ้ยพี่ผมก็น้องพี่ป่ะ
ไอ้เหี้ยสิ่งปฏิกูลไอ้เหี้ยเชื้อแบคทีเรีย
ผมก็น้องพี่ป่ะอะไรของพี่วะ
ไป กูไม่ได้มีธุระคุยกับมึงกูจะคุยอ่ะไอ้ชัก
อะไรก็คุยด้วยได้ไง
ไม่ได้ไม่ได้
ฟังอ่ะฟังเฉยๆอ่ะ
ไม่ต้องสะเอะ
ข้างบ้านหลบไปก่อนข้างบ้าน
ไม่ไม่ไม่แล้วแล้วแล้ว
โอ้โห
แล้วมึงมึงมึงไม่มีรถเลยเหรอ
มีครับมีผมมีแต่มันมันมันตกใจเฉยไง
ครับลุง
แบบเดี๋ยวมันทัวร์รถ
ไม่ซีแปดอยู่ไหน
ไปแล้วไปแล้วก็ไปกับพวกพวก
ซี แปด ไปเหมือนกัน
ที่ไปทำแก๊ง
หมดเลย
อะใช่ครับ
ไม่เหลือเลย
มันจะไปตีกับใครวะถามจริง จะรีบเอาไปไหนวะไม่เข้าใจเลย
ไม่เป็นไรเว้ย
ผ่านมาให้จำใช่ไหมคันนี้
ใช่ ว่ามันดีแค่ไหนอ่ะมึง มึงก็ยังมีเวลาพิสูจน์ตัวเองเว้ย เพื่อให้แลมโบกลับมาแต่มันไม่มาแล้วล่ะคันเดียว เฮียกูพูดมึงจะเหมือนมีความหวังนะแต่ไม่มีแล้วแหละไอ้เหี้ย นั่น ลูกน้องมาแล้วไอ้เหี้ยไปเคลียร์ลูกน้องเลยไปลุงเคลียร์โอเคเลย เร็วๆเวลาเดิน
วันนี้ใส่สูทมาด้วย
ไปเรื่อยๆแล้ว
ใส่สุดใส่สุดใส่สุด
เชี่ยวนี่ใส่สูทมาด้วยเอโด มาคุยกับลุงกูเดี๋ยวนี้
เฮ้ยมึงเอาหัวหน้ามามาโอเคเร็วๆหัวหน้าคอยคุมมึงตอนเนี้ย
ก็บอกหัวหน้าอยู่กับพวกพี่
เฮ้ย กูจะเลี้ยวซ้าย แต่พวกมึงอ่ะเลี้ยวกูไม่ไหวหรอก เราพอกันแค่นี้ดีกว่า
มึงไปทำตามฝันมึงเถอะ
เออ ส่วนเรื่องบ้านเดี๋ยวกูช่วย ชักมึงกลับไปได้แล้ว
ขอบคุณมากครับลุง
เดี๋ยว เรื่องบ้านกูช่วย
ขอบคุณมากครับที่ให้บอสผมกลับมานะครับขอบคุณมากครับ
ลุง ทุกอย่างเลย
จะจะจะไม่ลืมบุญคุณนี้เลยครับลุงขอบคุณนะครับ
แต่เรื่องบ้านมึงขาดเท่าไหร่มึงบอกกู แต่ตอนนี้กูมีเงินอยู่สี่แสน ขอก่อนได้นะ
ให้เป็นเรื่องของโชคชะตากันลุงไม่เป็นไรครับ
เออเดี๋ยวเรื่องบ้านเรื่องไหนอะมึงขาดเงินเท่าไหร่อะมึงบอกกู
พูดซะเยอะเลย
ขอบคุณมากครับลุง
ขอบขอต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยครับที่ให้บอสผมกลับมาขอบคุณมากครับ
ได้ เออสนุกสนุกสนุก
ขอบคุณครับพี่ลุง
พวกมึงยังยังไม่
ต้องฝึกครับเข้าใจครับ
ยังกาก
ยังเลี้ยว
ตรง
เลี้ยวสายเลี้ยวซ้ายไม่ได้อ่ะ ไม่ได้กากหรอกพวกมึงเก่งกันทุกคนเว้ยแต่ว่ามันยังหลาย ๆ อย่างอ่ะ
วิธีการมึง
ยัง
ระบบอะเออระบบมึงอะ
ระบบอ่ะมันยังไม่ค่อยเข้าขากัน
ไม่ลงตัวมันยังไม่ลงตัว
คนคนใหม่ ๆ มาเยอะครับเดี๋ยวต้อง
เข้าใจเข้าใจ
ไอ้นี่ครับ
ยังกาก
สู้สู้สู้
เอ้ยเดี๋ยวพวกกูช่วยไม่ต้องห่วง
ขอบคุณมากครับพี่อาติ
มีสองร้อยตอนนี้
ไอ้ชักเจอกัน
ขอบคุณครับลุง
ก่อนหน่อยดิไอ้เหี้ยครั้งก่อนมึงไปไม่ลากูเลย
เอ้าจะไปลากันแล้วเหรอเนี่ย
ช่วงช่วงนี้ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบเป็นโควิดด้วยครับ มันเข้าโรงพยาบาล
กอดไงวะเหี้ยไม่เคยกอดวะ
อ้าวแล้วมึงไม่เป็นเหรอ
ผมยังไม่ยังไม่แน่ใจว่าว่าติดหรือเปล่าแต่ผมยังไม่ติดครับ
ผมไม่ได้ไปครับวันนั้น
เจอกันเจอกันสู้ๆไว้
ขอบ คุณครับ ลุงขอบคุณมากครับ
เจอกันเจอกัน
ขอบคุณครับ
เวลาชักไปเฮ้ย
โชคดีโชคดี
กูเจอมึงรอบหน้า ถ้ากูเจอที่ไหนกูฆ่ามึงแน่
คำพูดคุ้น
มึงมึงมึงฟังไว้นะเว้ยถ้ามึงมึงคิดดูโอกาสเนี้ยมันโคตรแบบมันหลุดลอยไปแล้วอะคือถ้ามึงพร้อมแล้วมึงเป็นระบบกว่านี้คือกูเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลยนะเว้ย แต่มันเพราะว่าประสบการณ์ที่มึงขาดไปอย่างมากอะมหาศาลมันแล้วความต่างชั้นอะที่มึงแสดงให้เห็นอะมันเลยทำให้เลี้ยวซ้ายไปด้วยไม่ได้จริงๆเว้ย มึงยังเลี้ยวซ้ายตามมันไม่ได้อะดังนั้นมึงต้องไปปรับ
ๆครับพี่อาติเข้าใจครับพี่
มันน่าเสียดายนะเว้ย
ถ้าเลี้ยวซ้ายไปอ่ะพวกมึงจะเสีย
เสียของฟรีแน่
กูไม่อยาก
เสียของฟรีแน่
ใช่มึงเล่นกันแบบ
อยาก save ไว้ก่อน
มันดูออกเว้ยเอาง่ายๆคนอยู่มานานกับคนที่แบบเพิ่งมามันดูออกเลยอะว่ามึงเจอดีสมมติมึงเจอดีจีไม่ได้
เละ
ยังไงก็แพ้
เละ
แต่ว่าแต่ดีจีเลยตอนเนี้ยพูดจริงๆเลยไม่ไม่ได้แบบว่าเอียงเลยนะฝีมือพวกมึงเก่งกูยอมรับเก่งทุกคนเว้ย แต่เรื่อง
กอดอะไรวะ
เรื่องแบบหลายๆอย่างอ่ะ เพิ่งมา
กอดไม่เป็นด้วย
เอาเวลาทรัพยากรพร้อมมึงไหว
เอาเวลาที่ไปอยู่ใน training อะมาฝึกขับรถดีกว่าอันนี้มองว่านะ
เก่งแล้วอาวุธเก่งหมดแล้วนะ
เอออาวุธมึงมึงจะเอาเก่งขนาดไหนวะมึงจะฆ่าทีเดียวสิบคนเลยไง มึงเอามาขับรถเถอะฝึกขับรถมีรถแรงๆ
อันนี้เหรอ
ไปหาซื้อแท็กมาไม่จำเป็นต้องรถประมูลเว้ยมึงหาแค่แท็กมาแล้วมึงเล่นลายเขาให้เก่งอ่ะ
อันนี้ปะ
ตำรวจยี่สิบสามสิบคนเอาเคสมึงถ้าไม่ลงอ่ะ
เราก่อนเราก่อนเราเราก่อนไอ้นี่
ฝึกอะลายเขา
ก่อนดิก่อนดิ ก่อนดิเราก่อนดิเอ้ย
ขอบคุณมากครับพี่ลุงขอบคุณมากครับพี่อติ
หวังหวังหวังว่าคำคำพูดนี้จะทำจะเตือนใจไม่ว่าทางใดทางหนึ่งนะเว้ยขอให้มึงเตือนสติตัวเองว่ามึงควรทำอะไรอ่ะ ไม่มากก็น้อยขอให้มันเกิดประโยชน์แล้วกันโชคดีโชคดี
ไอ้สมเรียกประชุมโกดังดิ
นี่เดี๋ยวผมนี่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 
ขอบคุณครับพี่สมชาย
ขอบคุณครับผมครับนะผมครับนะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับเฮ้ยอะไรอ่ะเหี้ย
มึงทำเหี้ยอะไรกันอ่ะมึงทำอะไรกันอ่ะ
ขอบคุณมากพี่สมเจอครับ
เจอครับเจอครับขายของได้นะเชื่อกูรับซื้อ
ได้ครับได้เดี๋ยวผมโทรไป
บอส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 คิดถึงอู้
ดีนะที่ไปเลี้ยวซ้ายอ่ะพวกไม่พร้อมจริงว่ะเฮีย เราไปไล่เก็บแก๊งเล็กแก๊งน้อยก่อนดีกว่า
เข้าใจเข้าใจเข้าใจครับเข้าใจ บอสจะรวมไหมหรือว่าไงไปคุยกันหน่อยไหมครับ หาที่คุยกันไหม
มีข้าวป่ะเพื่อน
มีรถให้กูนั่งไหมเนี่ย
มีข้าวไหม
มีมีมีผมมีสี่ตัวเออ
กูอยากนั่งผ้าคลุมอ่ะรถผ้าคลุมอ่ะ
ไปค่ะ
นู่นไง
ทานครับ
ไหมคะ
ผมขับเองผม
บอสบอสอยากขับ
เองผมเอง เออรถผ้าคลุม
โหเป็นบุญนะบอส
บอสอยากรวมไหนบอกเพื่อน
นำเลยนำเลย
เดี๋ยวให้ทุกคนตามกันไปก็ได้ อ่านำเลยก็ได้ไปผมว่าไปคุยกันหน่อยไหม
ไปตรงริมทะเลปะริมทะเลที่เราไปนั่งรวมกันวันนั้นตอนนั้น
ไปนี่ก็ได้
ไอ้อะตีลาไปแล้วเคยลาไปแล้วไง